คลิปนี้จะเป็นการทบทวนนะครับ การหาอนุพันธ์โดยใช้สูตรละนะครับ คราวนี้ คือซึ่งตัวนี้เราเคยเรียนกันในมอะไรมปลายแล้วล่ะนะครับ ทีนี้อ่ะถ้าใครลืมมปลายแล้วก็ ก็นั่งดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับนั่งฟังอีกทีนึงแล้วกัน ใครที่แม่นแล้วก็ผ่านไปได้เลย นะครับ อันดับแรกเลยทฤษฎีบทเบื้องต้นเนาะทฤษฎีบทเบื้องต้นนะครับ ในการหาอนุพันธ์ ทีนี้สิ่งที่เราควรสนใจก็คือเนี่ยนะครับ สิ่งที่เขาเขียนมาคือว่าอะไรก็คือ y เนี่ยในเทอมของตัวแปร x นะ ตัวเนี้ย y y นะครับ y อยู่ในเทอมของตัวแปร x อยู่ในเทอมของตัวแปร x เทอมของ x นะครับ แล้วเขาก็สนใจเลยครับ เราสนใจการเปลี่ยนแปลง สนใจการ เปลี่ยนแปลงของตัวแปรนะครับ เปลี่ยนแปลงนะครับ ของ y เทียบกับ x เทียบกับ x นะครับ เราก็เลยมาดูที่เนี่ยนะครับ เราก็เลยมาดูว่า เฮ้ย เอ่อ เนี่ยนะครับ ก็สัญลักษณ์ก็จะมานะครับ d เห็นไหม d ของ fx เทียบกับ dx เห็นไหมครับ เนี่ย เทียบ dx นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเนี่ย dy by dx นะครับ ก็จะอ่านว่า dy by dx นี่ก็คือ y prime นะครับ y prime y prime เขาก็ละไว้นะครับว่าตัวแปรอะไรนะครับ เทียบตัวแปรอะไร คือที่ผมพูดตัวนี้เพราะว่า เพราะว่าบางทีแล้วนะครับ ถ้าเราไปเจอฟังก์ชันอื่นๆ ที่มันอาจจะเขียนในรูปของ y อยู่ในเทอมของตัวแปรพวกตัวแปร t อะไรพวกนี้ครับ เวลามองมองเวลาเขามองเขาก็อาจจะมองว่า dy by dt อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือว่าสนใจที่ตัวแปร บางคนไปยึดติดตัวแปร x แล้วเวลาไปเจอตัวแปรอื่นมันงงนะครับ ไม่รู้เรื่องผมก็เลยพูดตรงนี้นิดสักนิดนึงนะครับ อ่ะ อ่ะณตอนนี้ก็จะสนใจอยู่ที่ตัวแปร x เนาะนะครับ ตัวแปร x นะครับที่ที่บทอันแรกเลยก็คือหมายความว่าอย่างนี้ครับ หมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะ diff เนี่ยดูนะ สัญลักษณ์ตัวนี้อ่ะขออ่านว่าอนุพันธ์เนี่ยก็อ่านว่าการ diff เลยครับ diff ตัวนี้นะครับ diff เทียบตัวแปร x นะครับ ตัวนี้ทั้งหมดก็คืออะไร diff c เนี่ยเทียบกับตัวแปร x โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น c คืออะไร c คือค่าคงที่ c คือค่าคงที่หรือจำนวนจริงใดๆนะครับเนี่ย c เป็นจำนวนจริงใดๆหรือค่าคงที่นะครับ diff ค่าคงที่ก็ได้ศูนย์เพราะฉะนั้นผมขอเขียนว่า diff ค่าคงที่ได้ศูนย์ diff ค่าคงที่นะครับ diff ค่าคงที่ก็ได้ศูนย์ ค่าคงที่นะครับ ค่าคงที่ อ่ะต่อไปนะครับ ตัวอย่างนี้ก็เลยมาอย่างง่ายๆนะ diff ห้าครับ diff ห้าเทียบตัวแปร x เนี่ย diff ห้าเทียบตัวแปร x เห็นไหม diff พายเทียบตัวแปร x diff ลบเจ็ดเทียบตัวแปร x นะครับ อ่ะก็อะไรหมดเลยครับ เราสังเกตนะครับห้าลบเจ็ด ห้ากำลังสองพายกำลังสองพายคือค่าอะไรครับ ค่าเป็นจำนวนอตรรกยะใช่ไหมที่ค่ามันประมาณยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะครับประมาณนะครับมันก็เป็นค่าคงที่อ่ะรูทสองนะครับพายนะครับทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นค่าคงที่หมดเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะตอบอะไรหมดเลย ตอบศูนย์หมดนะครับเนี่ยตอบศูนย์หมดเลย ดิฟค่าคงที่นะครับได้ศูนย์เสมออย่างเงี้ยโอเคนะครับ อ่าถัดไปนะครับ อันนี้เป็นสูตรเด็ดเลยนะครับสูตรหลักเลยนะครับ ให้เรามองว่าเอ่อ n น่ะเป็นจำนวนจริงใดๆนะครับเป็นจำนวนจริงใดๆไม่จำเป็นต้องจำนวนเต็มก็ได้นะครับ เวลาเราไปดิฟนะครับเวลาเราไปดิฟเนี่ย อันนี้สิ่งที่เราต้องการดิฟหรือต้องการหาอนุพันธ์นะครับ x ยกกำลัง n เห็นไหม x ยกกำลัง n นะครับแล้วก็ดิฟเทียบตัวแปร x ด้วย เห็นไหมจะใช้สูตรตัวนี้ได้ก็หมายความว่าอะไร x ต้องมีกำลัง n แล้วก็ต้องเทียบตัวแปร x ได้ด้วยไม่ใช่ว่าตรงเนี้ยเป็น x กำลัง n แต่ตรงนี้เป็นตัวแปร t อย่างเงี้ยมันก็ใช้สูตรอย่างนี้ไม่ได้ โอเคนะครับมันจะเท่ากับเท่าไหร่ถ้าเราอยากจะดิฟ เราอยากจะดิฟ x กำลัง n นะครับเทียบตัวแปร t ตัวแปร x นะครับมันจะได้ n n นะครับคูณอยู่กับอะไรคูณอยู่กับ x ยกกำลัง n ลบหนึ่ง โอเคนะครับเลขชี้กำลังจะลดลงมาหนึ่งตัวโอเคนะอ่ะ ดูนะครับ x กำลังห้าครับตัวนี้ x กำลังห้านะครับ กำลังห้าแล้วก็เทียบตัวแปร x ด้วยนะครับเนี่ยตรงตามสูตรเป๊ะเลยนะครับตรงตามสูตรเป๊ะเลยก็ได้เท่าไหร่ครับ ห้า x ยกกำลังลดลงมาหนึ่งก็สี่ตัวนี้นะครับ x ตัวนี้กำลังอะไรครับกำลังศูนย์ใช่ไหม เอ้ยกำลังหนึ่ง โทษทีโทษทีนะครับกำลังหนึ่งนะครับมันก็ต้องได้เท่าไหร่ครับมันต้องได้หนึ่งคูณกับ x ยกกำลังศูนย์ x กำลังศูนย์ก็ได้อะไรครับก็ได้หนึ่งเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยออกมาเป็นเป็นหนึ่ง diff x เฉยๆก็ได้หนึ่งนะครับ diff x เทียบ x บางคนก็มองว่าอะไรบางคนก็มองว่ามันเหมือนกับ dx หาร dx เนี่ยนะครับลักษณะนั้นก็ได้หนึ่งซึ่งไม่ใช่นะซึ่งไม่ใช่แบบนั้น ความหมายไม่ใช่แบบนั้นสัญลักษณ์ตัวนี้เราจะไปมองว่า dx หาร dx ไม่ใช่ไม่ถูกนะครับมันคือการ diff เนี่ยตัวนี้คือการ diff x เทียบตัวแปร x นะครับถัดไปนี่ก็สิบสองนะครับก็ได้เท่าไหร่ครับก็มาอย่างสบายเลยใช่ไหมสิบสองคูณกับ x ยกกำลังสิบเอ็ด นี่ก็เท่าไหร่ครับลบห้าคูณกับ x ยกกำลังเท่าไหร่ครับลบห้าแล้วลบหนึ่งอีกทีหนึ่งก็ได้ลบหก โอเคนะครับซึ่งเวลาถ้าเราแปลงมันนะครับมันก็จะออกเป็นลบห้า ส่วนด้วย x ยกกำลังหก โอเคไหมถ้าเราแปลงมันนะครับ <coughs> อ่าถัดไปครับตัวนี้ <coughs> สังเกตว่าตัวนี้ เราอยากจะดิฟหนึ่งส่วนหนึ่งส่วน x กำลังห้าเทียบตัวแปร x ใช่ไหมมันตรงตามสูตรยังคำตอบคือไม่ตรงสูตรมันต้อง x ยกกำลังเลยไม่ใช่ว่าเป็นหนึ่งส่วนเราเลยจำเป็นต้องแปลงมัน ทีนี้ไอหนึ่งส่วน x กำลังห้ามันคืออะไรนะครับมันก็คือ diff อันนี้อันนี้ diff นะครับ diff เทียบตัวแปร x ไอหนึ่งส่วน x กำลังห้าเนี่ยมันคือ x ยกกำลังลบห้า เอาขึ้นมาข้างบนนะครับกำลังมันก็เปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามซึ่งมันก็เท่ากับตัวเดิม โอเคไหมเท่ากับนะครับก็เท่ากับข้อนี้แหละนะครับมันอันเดียวกันเลยโจทย์มันอันเดียวกันเลยเพียงแต่มันเขียนคนละแบบ แล้วก็จะตอบเหมือนเดิม ลบห้าส่วนด้วย x ยกกำลังหก โอเคนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับอ่าเลขชี้กำลังมันเป็นอะไรครับมันเป็น root สองก็ไม่ต้องไปตกใจกับมันครับมันก็ออกมาเป็น root สอง คูณอยู่กับ x ยกกำลังอะไร root สองลบหนึ่ง ไม่ต้องไปคำนวณอะไรมันครับมันก็ออกมาประมาณนี้ root สองเป็นจำนวนตรรกยะเอ้ยจำนวนอตรรกยะโอเคนะครับไม่สามารถเขียนเป็นทศนิยมแบบรู้จบได้ อ่าถัดไปนะครับนี่ก็เป็นเท่าไหร่สองส่วนห้านะครับก็ได้เท่าไหร่ ก็ได้สองส่วนห้า คูณอยู่กับ x ยกกำลังเท่าไหร่ครับ อ่าสองส่วนห้าลบหนึ่งใช่ไหมก็เท่ากับเท่าไหร่ สองส่วนห้า x ยกกำลังลบเท่าไหร่ครับลบสามส่วนห้า โอเคนะครับก็ออกมาลักษณะนี้ นะถัดไปทีนี้ก็เท่าไหร่ root x มันคืออะไรครับ root x square root x มันคืออะไร square root x มันเท่ากับ x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง อ่ะ ดิฟมาปุ๊บก็ได้เท่าไหร่ครับได้เศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ x ยกกำลัง อ่าหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งก็ได้ลบเศษหนึ่งส่วนสอง ลบเศษหนึ่งส่วนสองคืออะไรครับกลับไปกลับมาปุ๊บมันได้หนึ่งส่วนสองคือหนึ่งส่วนสองเนาะ ส่วน x ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองอ่ะมันคือหนึ่งส่วน x กำลังหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วน x กำลังหนึ่งส่วนสองก็ลงมาข้างล่างนะครับก็กลายเป็นอะไร เนี่ยนะครับจากอยู่บรรทัดบนก็ลงมาบรรทัดล่าง ได้หนึ่งส่วนสอง root x โอเคนะครับอ่าส่วนตัวนี้นะครับอันนี้มันก็คืออะไรโจทย์ข้อนี้ก็คือ มันคือเอ่อ มันคือ x ยกกำลัง หนึ่งส่วน x กำลังหนึ่งส่วนสองเนาะมันก็ออกมาเป็นยกกำลัง อะไรครับ อ่าเดี๋ยวเขียนเขียนเขียนให้ดูดีนะครับตัวเนี้ย หนึ่งส่วน root x อ่ะจริงๆมันก็เท่ากับหนึ่งส่วน x กำลังเศษหนึ่งส่วนสอง ถูกไหมมันคืออย่างนี้ พอเรากลับมันขึ้นมาข้างบนเราคือเราดิฟตัวนี้เลยไม่ได้เพราะว่าสูตรเรามันต้อง x ต้องอยู่บรรทัดบนโอเคนะครับ ตัวนี้ก็เลยออกมาเป็น x กำลังลบเศษหนึ่งส่วนสองโอเคไหมเพราะนั้นเวลาเราดิฟมันนะครับเราดิฟมัน มันก็จะได้เท่าไหร่ครับมันก็จะได้ อ่ะผมขอเปลี่ยนตัวนี้เลยแล้วกันครับ มันก็ได้ลบ ลบเศษหนึ่งส่วนสองแล้วก็ x ยกกำลังอะไรครับลบเศษหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งเข้าไปทีอีกนึง ลบเศษหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งเข้าไปอีกทีนึงครับมันก็จะได้ลบเศษหนึ่งส่วนสอง คูณกับ x ยกกำลัง อ่าลบสามส่วนสอง โอเคนะครับก็ลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับเราก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับอันนี้คือเครื่องหมายคูณเนาะ ลองปรับเปลี่ยนดู นี่การดิฟสูตรคือถามว่าสูตรนี้สูตรนี้เป็นสูตรสูตรหลักเลยนะครับเป็นสูตรหลักเลยเพราะฉะนั้น ต้องจำให้แม่นนะครับเลขชี้กำลังลงมาวางข้างหน้าเอามาลงมาคูณนะครับแล้วก็ เลขชี้กำลังก็จะลดทอนไปหนึ่งนะครับลักษณะนี้ อ่าถัดไปนะครับ นี้บอกว่าอย่างนี้ครับกระบวนการถัดไปบอกว่า f เป็นฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ c เป็นจำนวนจริงใดๆดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเนี่ยดูวงเล็บด้านซ้ายนะหมายความว่าเรามีฟังก์ชัน f อยู่เนาะแล้วเราเอา c เข้าไปคูณ ถูกไหมแล้วเราถึงมา diff มันด้านซ้ายนะ ฝั่งนี้หมายความแบบนั้น มันก็เหมือนกับเราอะ diff ฟังก์ชัน fx เลย แล้วค่อยเอา c ไปคูณทีหลังโอเคนะครับ ตัวนี้ x กำลังแปด diff มาได้เท่าไหร่ x กำลังแปด diff มาได้เท่าไหร่ครับสมมติผมไป diff x กำลังแปดออกมานะครับ มันก็จะได้เนี่ย คือถ้าเขียนจริงๆมันจะเป็นอย่างนี้ ดึงสี่มาข้างนอก เขียนจริงๆนะครับ แต่เวลาเราถึงเวลาเราไปทำจริงๆอ่ะ มันเราไม่มานั่งเขียนอยู่อย่างนี้หรอกครับ มันเสียเวลา เนี่ย x กำลังแปดอย่างเงี้ยเห็นไหมถ้าตามทฤษฎีบทนี้ก็จะได้สี่คูณอยู่กับ เรา diff x กำลังแปดก็ได้ แปด x กำลังเจ็ดอย่างเงี้ย ก็เท่ากับแปดคูณสี่ แปด สี่ก็สามสิบสอง x กำลังเจ็ดโอเคนะครับ เราไม่อย่างที่บอกครับ เราไม่มานั่งเขียนไล่ตั้งแต่บรรทัดไอเนี้ยมาตรงนี้อยู่ครับ สุดท้ายเราก็ไปเขียนตรงนี้เลยตัวสุดท้ายเลย โดยที่เรามองอะไรครับแปด สี่ สาม สองโอเคนะครับ ก็ลักษณะแบบนั้น อ่า ถัดไปครับ ถ้าเขียนจริง ๆ อยู่นะครับ ถ้าเขียนถ้าเขียนแบบปกติไล่ไปปกติมันจะเป็นลบ ลบอะไรครับ ดึงลบมาข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ดึงลบออกมาข้างนอก ตัวนี้ก็จะเหลือ x กำลังสิบสองเนี่ยมันก็จะเท่ากับลบนะครับเห็นไหมลบแล้วก็คูณกับเท่าไหร่คูณกับสิบสอง x กำลังสิบเอ็ดนะครับ มันก็จะออกมาลบสิบสอง x ยกกำลังเท่าไหร่ x ยกกำลังสิบเอ็ดเงี้ยนะครับ ลักษณะนั้นโอเคนะครับเนี่ยอ่าตัวนี้เหมือนกันครับ ตัวนี้เอายังไงครับ ตัวนี้มองดีๆนะครับ มันคืออะไรตัวนี้มันคือถ้ามองดีๆมันคือ diff มันคือ diff เทียบตัวแปร x เนาะแล้วก็หนึ่งส่วนพายอ่ะคูณอยู่กับ x มันคืออย่างนี้หนึ่งส่วนพายมันเป็นอะไรมันเป็นค่าคงที่ก็ดึงออกมาข้างนอกหนึ่งส่วนพายก็จะเหลือ d by dx diff x นะครับ diff x นะครับ ตัวเนี้ย ตัวนี้ก็จะได้อะไรครับ ตัวนี้เฉพาะตัวนี้ก็ออกมานี่หนึ่งเพราะตัวนี้ก็ได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนพายโอเคนะครับ ลักษณะแบบนี้ อันนี้ผมผมกำลังทวนโจทย์พื้นฐานอยู่ อ่า ถัดไปนะครับ ในการบวกกันครับตัวนี้ <coughs> มาดูนิดนึงครับ f กับ g เป็นฟังก์ชันนะครับ f กับ g เป็นฟังก์ชัน ทีนี้มันเหมือนกับว่าถ้าเราเนี่ยจับฟังก์ชันสองตัวมาบวกกัน แล้วค่อยไป diff นะครับ นั่นคือด้านขวา ก็เหมือนกับการ diff ทีละตัว แล้วค่อยมาบวกกันครับ diff ไปทีละก้อนเลยแล้วค่อยมาบวกกัน หรือเอามาลบกันก็ได้นะครับ บวกได้ลบก็ได้อ่าถัดไปนะครับ เหมือนตัวนี้ครับ ผมก็ diff x กำลังแปดก่อน แล้วค่อยมาบวกกับการ diff x กำลังสองเนี่ย คือถ้าเขียนแบบตัวทฤษฎีจริงๆเลย มันก็จะออกมาแยกมาเป็นแบบนี้นะครับ มันดูนะ คือต่อไปผมก็จะไม่เขียนอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันเสียเวลา ผมก็จะ diff ไปเลย ถ้าเขียนจริงๆ มันจะออกเป็นอย่างนี้ครับ diff เนี่ย diff x กำลังแปดก่อนนะ แล้วค่อยมาบวกกับการ diff อะไร diff x กำลังสองซึ่งพอผม diff x กำลังแปดอ่ะ มันก็ได้เท่าไหร่ มันได้ แปด x กำลังเจ็ดนะครับ แปด x กำลังเจ็ดบวกก็คือบวก diff x กำลังสองก็ได้ สอง x อย่างเงี้ยครับ ก็เรียบร้อย โอเคครับ อ่ะ คราวนี้บรรทัดที่สองเลยนะครับ ก็ได้เท่าไหร่ครับ diff ตัวนี้ diff เนี่ย diff ทีละก้อนไปเลยครับ diff ทีละก้อน diff ก้อนแรกก็เท่าไหร่หกสิบหกใช่ไหม หกสิบหก x กำลังสิบ แล้วก็ diff ตัวนี้เป็นลบอะไรครับ diff เก้า ได้ศูนย์ก็เขียนแค่นี้ศูนย์ลบศูนย์ก็ไม่ต้องเขียนครับเสียเวลา อ่าถัดไปครับ diff สาม x กำลังแปดครับก็ได้แปด สามก็ยี่สิบสี่ x เหลือแค่กำลังเจ็ด ลบก็คือลบถัดไปนะครับ diff ตัวนี้บ้างนะครับ ห้าคูณสองก็สิบก็ได้สิบ สิบ x เหลือกำลังสี่นี่ก็บวกด้วยอะไรบวกด้วยหกโอเคนะครับ diff หนึ่งก็ได้ศูนย์ก็ไม่เขียนก็ได้ อ่าถัดไปนะครับ <coughs> diff ตัวนี้ครับ diff ตัวนี้ เนี่ยอ่าตัวนี้ต้องระวังนิดนึงครับหนึ่งส่วน x มันคืออะไรมันยัง diff ไม่ได้นะครับหนึ่งส่วน x มันต้องตามสูตรของมันก่อนนะครับ แต่หนึ่งส่วน x ก็มันคือ x กำลังลบหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ลบด้วยอะไรลบด้วย diff เนี่ยสัญลักษณ์นะครับเขียนให้ครบนะครับตอนนี้ผมกำลังเขียนแบบกระแจกแจงกระจายเข้ามาอยู่ ที่ผมเขียนแบบแจกแจงกระจายตัวนี้เข้ามานะครับแจกแจงเข้ามาเพราะว่าตัวนี้มันยัง diff เลยไม่ได้ผมก็เลยต้องเปลี่ยนก่อน ให้มันตรงกับสูตรโอเคอ่ะคราวนี้ผมจะ diff แล้วนะครับ diff แล้วนะ diff ก้อนนี้แล้วนะ อ่าได้เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ ลบหนึ่ง x กำลังอะไรครับลบสอง นี่ก็เป็นลบใช่ไหมอ่าลบลบตัวนี้ของตัวนี้ ถัดไป diff ก้อนนี้ครับ diff ก้อนนี้ครับก็ได้เท่าไหร่ได้ลบเก้าครับได้ลบเก้า ได้ลบเก้าคูณกับ x กำลัง ลบเก้าแล้วลบเข้าไปอีกทีนึงก็ลบสิบ โอเคนะครับจัดรูปดีๆครับมันจะได้ลบหนึ่งส่วน x กำลังสอง แล้วก็ลบเจอลบกลายเป็นบวกใช่ไหมก็เลยบวกด้วย เก้านะครับแล้วก็ส่วนใน x ยกกำลังสิบเอาลงมาข้างล่างนะครับ ก็ลักษณะนี้ อ่าเช่นเดียวกันนะครับกับข้อนี้บ้างนะครับอันนี้ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับมันจะเท่ากับ diff เนี่ยผมแยกทีละก้อนเนาะอันนี้ก็ x กำลังลบหนึ่ง นี่ก็บวกด้วยการ diff อีกก้อนหนึ่งนะครับ นี่มันคือ square root x มันคือยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง นะครับก็เท่ากับนี่ก็ได้ลบหนึ่ง x กำลังลบสอง บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสองนี่กำลัง diff ก้อนนี้นะครับ หนึ่งส่วนสองแล้วก็ x ยกกำลังเลยครับหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งก็เหลือลบเศษหนึ่งส่วนสอง ก็จะเท่ากับ จัดรูปดีๆนะครับให้กำลังไม่ติดลบนะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้ โอเคไหมนี่ก็บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง x มันยกกำลังลบเศษหนึ่งส่วนสองมันก็ต้องลงมาอยู่ข้างล่างก็เป็น x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองก็คือ square root x เนี่ยนะครับก็แค่นี้เอง ก็ไม่มีอะไรนะครับ <coughs> เป็นการทวนเฉยๆนะครับ